คุณหมอแจ๊สครับคุณหมอแจ๊สคิดว่าไงเกี่ยวกับหมอสุนิลที่กำลังท้าทายและด่าหมอแจ๊สครับ
เยี่ยว เขาอาจจะชอบเราแต่เขาอาจจะโกรธพวกเราก็ได้นี่ไอ้แจ๊ไอ้บอลคุณหมอเดี๋ยวเจอกัน แบบเอาให้แบบ ให้มันสุกไปเลยนะคุณหมอซุปเปอร์ด็อกมาด้วยนะแล้วคุณหมอก็มาเจอพวกเรา ได้ เยี่ยว
ดึงเข่าไหมจะดึงเข่าเขาไหม
โอ้โหเอาจริง เราพวกเขาพวกมากระทืบเราดิ
เอ้าเขาท้าทายพวกเรา
ไม่ใช่นะถูกแล้วไปเล่นเขา
ดึงได้เขาอุตส่าห์ท้าทายเขามาหาเราเนี่ยวันที่3อ่ะ
เหรอ
เออ
เอาคนอื่นดึงดีกว่าดึงเป็นเส้นได้ไหมล่ะ
เขาก็เรียกครับพี่ โย
ไอ้แจ๊ส ไอ้บอลเชิญยิ้ม เมื่อวานตอนกลางคืนพวกมึงกวนตีนกูใช่ไหมหมอสุนิลหมอสุนิลหมอสุนิลเยอะเยอะแล้วมึงเอาอะไรมึงเอานมมาเท ถุย ของแท้ของหมอสุนิลเขาเทแชมเปญ อยากจะรู้ไหมทำไมเขาเทแชมเปญ มึง นี่เว้ยของกูของแท้ ของแท้ของแท้ของหมอสุนิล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  หมอสุนิลไม่นั่งเทขวดนมหมอสุนิลเทแชมเปญ วันที่เท่าไหร่นัดกันมาวันที่3 ธันวาใช่ไหม10 โมงเช้าแล้ววันที่3 ธันวาวันเกิดภรรยาผมด้วยตอนแรกมึงจะนัดตอนเย็นมึงไม่มีมารยาทเลยมึงจะนัด มาเจอกับกูมาดวลกับกูมึงนัดตอนวันเกิดมากลางคืนกูไปกับแฟนกูกูไม่ไปกับมึง แต่ตอนเช้าอะกูเจอมึงแน่